พ่อเคยบอกว่าตัวพ่อเองนี้เหมือนบ้าหอบฟาง เพราะอะไรคะ
คือแบกเอาไว้แต่ความไม่ได้เรื่องนะ ดูรูปไปด้วยนะครับ แบกเอาไว้แต่ความไม่ได้เรื่อง คือไม่มีสาระอะไรเลย นะสนุกสนานไปวันๆ <laughs> ดูทีวีแต่เดี๋ยวนี้ก็ยังดูอยู่นะไม่ใช่ <coughs> เลิกดู <coughs> เพราะการเจริญสติปัฏฐานหรือ พิจารณารูปนามเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสให้เป็นผู้มีปกติอบรมเจริญสติ คืออบรมเจริญสติปัฏฐานเป็นปกติ คือไม่ต้องไปทำอะไรให้ผิดปกติ ขณะเราดูทีวี หรือฟังวิทยุเนี่ยเราก็พิจารณารูปนาม ควบคู่ไปด้วยได้ แต่เมื่อก่อนไม่เข้าใจไง ดูทีวีก็ดูไป ดูทีวีเนี่ยดูไปตลอดเรื่องเป็นบัญญัติตลอดเรื่องเราแบกไว้ซึ่งบัญญัติ ตัวตนสัตว์บุคคล สรรพสิ่งของนิมิตอนุพยัญชนะ นิมิตคือรูปร่างทั้งตัว ใช่ไหมอย่างเช่นกับกระเป๋าใบเนี้ยมันรูปร่างมันเป็นยังไง อนุพยัญชนะคือส่วนย่อย เช่นหูหิ้วมันเป็นยังไง ซิปรูดเป็นยังไงเนี่ยเรียกว่าอนุพยัญชนะ เพราะฉะนั้นเมื่อก่อนเราไม่ได้ศึกษา พระไตรปิฎก พระไตรปิฎกนี่หมายถึงเราต้องศึกษา หมดเลยนะไม่ใช่เว้นนะ พระสูตรพระอภิธรรมพระวินัย เนี่ยมีชาวพุทธบางคน มาพูดตอนนั้น กับผมก็ไม่ประสีประสา งูงูปลาปลา snake snake fish fish ท่านบอกว่า <coughs> พระอภิธรรมเนี่ยไม่ใช่พุทธพจน์อ่ะอ้าว ผมก็เชื่อนะ แต่มาผมมาอ่านในพระไตรปิฎกเนี่ย พระผู้มีพระภาคเจ้าเนี่ย เสด็จ บนสวรรค์นะ ชั้นดาวดึงส์ โปรด พุทธมารดานะ ซึ่งเป็นเทพบุตร อยู่ในชั้น ดุสิตแล้วก็มาฟังธรรมที่ชั้นดาวดึงส์เนี่ย ใช่ไหมบรรลุเป็นโสดาบันนี่ไง ท่านตรัสพระอภิธรรมเนี่ย บนสวรรค์แล้วบางคนไม่เข้าใจก็มาบอกว่าพระอภิธรรมไม่ใช่พุทธพจน์ เพราะฉะนั้น เราเป็นชาวพุทธเนี่ยเราต้องฟังหูไว้หู ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆใช่ไหม ออกลูกเป็นลิงถ้าเชื่อใครง่ายๆไม่ใช่เราต้องนั่น เพราะฉะนั้นเราดูทีวีเมื่อก่อนเนี่ย เราก็มีแต่เรื่องโอ้ ก็รักชังอย่างงู้นอย่างนี้ ทหาร ยูเครนรบกับทหารรัสเซีย โอ้ยิงกัน เป็นบ้าเลือดอะไรเนี่ยคนตายเราก็ดูไปก็อ่ะแล้วก็ดับไปแล้วก็ไม่มีอะไรรุ่งขึ้นไปก็ดูไปใหม่ แต่ทีนี้เรามาศึกษาพระไตรปิฎกเนี่ยนะ โอ้เราจะปล่อยเวลาให้ล่วงไปไม่ได้เลย จะนั่งหายใจทิ้งไปวันๆไม่ได้ เหมือนเมื่อก่อน เราไม่ต้องไปนั่งหลับตาอะไรหายใจเข้าก็ ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ยขณะนี้ก็พิจารณาได้ หายใจออกก็เอาอยู่แค่นี้ ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเพราะว่าธาตุลม ลมหายใจลมก็คืออาการไหว ว่าโดยปรมัตถ์แล้วลมหายใจไม่มี ใช่ไหมและในการปฏิบัติธรรม ที่สำนักแห่งหนึ่ง ผู้ถามก็ถามว่าลมหายใจมีไหม แล้วก็บอกว่าถ้าลมหายใจไม่มีก็ตายกันพอดี ที่จริงว่าโดยปรมัตถ์แล้ว ลมหายใจเป็นบัญญัติลมหายใจไม่มี มีแต่ปรมัตถ์ คือหายใจเข้า ไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับหายใจออกก็มีไหวรู้ไหวไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ทีนี้เมื่อก่อนนี้เราดูทีวีแล้วก็ ไหลเรื่อยไปในบัญญัตินะ เป็นอวิชชาหรือโมหะทั้งหมด ตามพระไตรปิฎกเล่ม78หน้า7786บรรทัด2เนี่ยจำได้ขึ้นใจเลยวิภังค์ภาคที่2ไหลเรื่อย ไปกับตัวตนสัตว์บุคคล สรรพสิ่งของเป็นโมหะหรืออวิชชา แต่เราก็พอรู้ว่าเราขณะนี้สภาพจิตเราเป็น อวิชชาหรือโมหะ ไม่ใช่เราหยุดอยู่แค่นี้นะ เราพิจารณาเปรี้ยงลงไปทันที สภาพจิตที่เป็นอวิชชาหรือโมหะคือสติปัฏฐานไม่เกิด ก็ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับนี่ไง กลับเป็นผู้มีสติ กลับเป็นผู้มีสติ ก็เป็นวิชาและอโมหะ สั่งสมไว้ให้ใหญ่ เพราะฉะนั้น เมื่อก่อนเนี่ยเราก็เป็นไอ้บ้าหอบฟาง แบกเอาไว้แต่เรื่องบัญญัติตัวตนสัตว์บุคคลสรรพสิ่งของทีนี้เราอ่านพระไตรปิฎกเราเอาใหม่ ขอให้เพื่อนชาวพุทธท่านผู้ฟัง โปรดกระทำตามรับรองว่าทำได้ประเดี๋ยวท่านลองไปดูทีวีสิ เปิดทีวีเนี่ยก็มีแข็งไหวใช่ไหม เปิดทีวีได้ยินเสียงเนี่ย ได้ยินเสียงนะ อาจารย์สุจินต์นะท่านสอนเนี่ย เป็นประโยคทองหรือคำแก้ว ฝังใจผมเลยเข้ากระดูกดำเลย เสียงนิดเดียวแม้แค่ยุงบิน ก็อย่าปล่อยไปโอ้โห กดรีโมทคอนโทรลก็ ดังแก๊กกับเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ พิจารณาได้หมดเลย รู้ว่าอ้อนี่เป็นประธานาธิบดีสหรัฐก็พิจารณาลงไป เสเห็นรู้ทางใจไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับเนี่ย เราก็เปลี่ยนจาก การเป็นไอ้บ้าหอบฟางเนี่ยเป็นผู้มีปกติอบรมเจริญสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม บ่อยๆเนืองๆ ทุกเมื่อทุกขณะจิตไม่ปล่อยไปเลยปล่อยไปไม่ได้เพราะปล่อยไปเมื่อใด แม้ชั่วช้างพับหูชั่วงูแลบลิ้น เราตกเป็นเหยื่อโมหะหรืออวิชชา ถูกอวิชชาเคี้ยวกิน <laughs> บอกหลายครั้งแล้วนะโมหะโมหะก็คือโมหา โมหาพูดเร็วๆเป็นหมา ไม่ใช่ใครอ่ะตัวเราอ่ะผู้พูดเนี่ยผู้พูดที่พูดอยู่นี่เองอ่ะ หลงลืมสติเมื่อใด สำทับลงไปที่กลางกระหม่อมตัวเอง เหมือนขอสับกับพองช้างเกเร สับหัวตัวเองลงไป ย่อยยับแล้วพินาศแล้วพิจารณาทันทีสติปัฏฐานไม่เกิดไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ กลายเป็นผู้มีสติปัฏฐานการพิจารณารูปนาม สำทับ เปลี่ยงลงไปอีกเช่นเคยใช่ไหมคือทันทีเลยที่ใช้คำว่าเปรี้ยงลงไปหมายความว่าไม่รีรอขณะนี้ทันทีรูปนามมีอยู่ทุกขณะถ้าเราเข้าใจในพระไตรปิฎกแล้ว ไม่มีขณะไหน ที่เราไม่พิจารณารูปนาม พิจารณาได้ทุกขณะ แม้ทายอุจจาระปัสสาวะพระผู้มีพระภาคเจ้ายังมีพระมหากรุณา ตรัสสอนให้เจริญสติปัฏฐานไม่เว้นแม้ขณะถ่ายอุจจาระปัสสาวะกดมือถือดูได้ใน สัมปชัญญะบัพมหาสติปัฏฐานสูตรทีฆนิกายมหาวรรค